สูตรดีท็อกด้วยมะนาวขิงน้ำผึ้งค่ะ ดองเสร็จแล้วเราก็มาดื่มกับน้ำอุ่นตอนเช้าๆนะคะ เติมเกลือนิดหน่อยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะทุกคน ได้ผลยังไงก็บอกต่อกันใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอุไรจะมาทำสูตรดีท็อกค่ะ ดีท็อกด้วยมะนาว ขิง แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ เดี๋ยวเราตามมาชมวิธีทำกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ล้างมะนาว นี่ป้าล้างแช่ไว้พักแล้วค่ะ ล้างมะนาวให้สะอาดนะคะ แล้วก็ขิงด้วย เราก็มาฝานมะนาว ฝานมะนาวบางๆค่ะ อันนี้ป้าหั่นแค่3ลูกนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหั่นขิง ระวังมือกันนะคะเวลาหั่น แบบนี้มั้ง เสร็จแล้วเราก็หาขวดแก้วเนี่ยค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาขิงใส่ไปก่อน รองก้น ตามด้วยมะนาว สลับกันไปค่ะ ขิงมะนาวมะนาวขิง ตามใจชอบเลยนะคะ มะนาวป้า3 ลูกทำได้ขวดนึงพอดี <coughs> เสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งให้ท่วมเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ดองเก็บไว้สัก1อาทิตย์ เดี๋ยวเรามาชมกันตอนครบ1อาทิตย์นะคะ ค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ เดี๋ยวอีก7วันเรามา ดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สูตรดีท็อกซ์ด้วยมะนาวขิงน้ำผึ้ง เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำทานกันนะคะ แล้วก็ตักมาใส่แก้วแล้วก็ชงดื่มด้วยน้ำอุ่นๆค่ะ ตอนเช้า ดื่มตอนเช้าๆนะคะ ค่ะ